ชาวราศี กรกฎ ดวงชะตาชาวราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดชาวราศีนี้ มีเรื่องให้ครุ่นคิดค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องออกไปเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎ วางแผนหลายเขาเรียกว่าหลายแง่หลายมุม เพราะฉะนั้นการเงินที่กำลังจะเข้ามาหรือว่ารายจ่ายที่กำลังจะออกไปมีในเรื่องของ การต้องใช้พลังงานเยอะ เพราะจะต้องตัดสินใจในเรื่องยากๆชาวราศีกรกฎ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคม จนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมที่รักขาที่รักขาสำหรับชาวราศีกรกฎ ชาวราศีสัญลักษณ์คือปูเพราะนั้นชาวราศีกรกฎเนี่ย แข็งนอกอ่อนใน ความแข็งของเขา ก็เอาไว้ปกป้องตัวเองนะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้จึงมีสัญลักษณ์ เป็นรูปปูนะเอาเป็นว่าเรื่องการเงินการทองชาวราศีนี้ ตัดสินใจ ค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุน เรื่องของการร่วมหุ้นหรือหมายความว่าชาวราศีกรกฎ มีในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนจะเป็นหุ้นส่วนหรืออาจจะเป็น investor หลายๆท่านอาจจะเป็นนักเก็งกำไรหลายๆท่านอาจจะเป็น นักลงทุนเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎ แบกภาระไว้เพียบ นะเกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของงานเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎ ความคาดหวังจากหัวหน้า ความคาดหวังจากผู้บริหาร ส่งผลในเรื่องของจิตใจชาวราศี กรกฎเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของ ออกดีไหมอาจารย์ อาจารย์เทพ หนูจะออกดีไหมหรือหนูจะทนแม่งอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎแวดล้อมต่างๆทำให้ชาวราศีนี้รู้สึกอึดอัด เวลาที่หายไปกับการทำงานถึงแม้ว่าชาวราศีนี้ จะวางแผนในเรื่องของการขยับขยายแต่ในเรื่องของเงื่อนไขเวลา ทำให้ชาวราศีกรกฎไม่สามารถที่จะขยับได้ งานเข้ามาเยอะเลยเจ็ดดาบเนี่ยแม่งเยอะจริงแล้วจะตัดสินใจถ้าตัดสินใจผิดล่ะอาจารย์ ก็เป็นห่วง คนข้างหลังเพราะชาวราศีกรกฎไม่เอาแค่ตัวเองคนเดียวเพราะชาวราศีนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่า รักครอบครัวหวงแหนครอบครัวนะว่ากันเช่นนี้เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดจะตัดสินใจ แล้วตัดสินใจไม่ได้ ให้โทรหาหมอดูที่ราคา เพราะฉะนั้นการดูดวงไม่ใช่เรื่องอะไรที่เพ้อเจ้อ การดูดวงไม่ได้เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันไร้สาระ มันคือขั้นตอนหนึ่งของการวางแผนชีวิตถ้าจังหวะนี้ไม่ดีแหละอาจารย์ ถ้าทำไปแล้วฮาล่ะถ้ามันฮาล่ะอาจารย์ ก็ต้องดูก่อนชะลอออกไปก่อนได้ไหม นะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎใครที่กำลังมีงานทำอยู่ถือว่าโชคดีแล้ว ใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานตอนนี้ขอให้ดีแต่อาจารย์ก็ต้องบอกว่า กรกฎเช่นเดียวกันแต่มันก็มีคำว่าระหว่าง เพราะฉะนั้นดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันสักคน แม้กระทั่งพี่น้องฝาแฝดก็ไม่เหมือนกัน นะเอาแบบนี้ที่รักขาส่วนในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีนี้มีการ จะต้องตัดสินใจว่า จะเก็บส่วนหนึ่งไว้ นะแต่หลายๆครั้งพอเก็บไว้ก็มีเรื่องมีราวที่จะต้องใช้จ้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ค่าซ่อมรถ นะ ญาติตาย เพื่อนฝูงเดือดร้อนเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎก็จะมีช่องทางการออกของเงินค่อนข้างเยอะ ว่ากันแบบนี้เลย สำหรับชาวราศีกรกฎสิ่งที่อาจารย์จะต้องเตือนในเรื่องของจุดอ่อน ก็คือเรื่องของอารมณ์ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎค่อนข้างเป็นคนที่เจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเอง หนูค่อนข้างค้านอาจารย์ แต่จริงๆแล้วบางครั้งบางคราวเราไม่รู้ตัวนะว่ากันเช่นนี้แต่ชาวราศีนี้ จุดแข็งมีค่อนข้างมาก ถึงแม้ว่าชาวราศีกรกฎในช่วงกลางของชีวิตช่วงต้นของชีวิตอาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ แต่พอหลังเข้ากลางคนไปแล้วชาวราศีนี้ชอบสงบรักสันโดษ ว่ากันแบบนี้อ่ะว่ากันต่อไปสำหรับท่านใด เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครอบครัวลูกลูกหลานหลานถือว่าเป็นอยู่ในครอบครัวถามว่ามีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันไหมมีเพราะฉะนั้นการฟัง ความการความคิดเห็นต่างๆอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบอารมณ์แต่บางครั้ง คนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่าความคิดของเราใหญ่เสมอแม้กระทั่งอาจารย์ก็เคยเป็น กูเจ๋งอะกูตัดสินใจกูต้องถูกเขาก็คิดเหมือนเราเขาก็เจ๋งนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวเรื่องความบันเทิง นำเข้าส่งออก export import สามารถที่จะทำได้ในช่วงเดือนมกราคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านี้ฮะส่วนในเรื่องของการผ่าตัดผ่าแตดผ่าตูดในช่วงจังหวะนี้ถามว่าทำได้ไหม ทำได้แต่ก็ขอให้ดูในเรื่องของ สถาบันนั้นๆดีๆนะว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเรื่องการเงินไพ่สรุปเนี่ยขึ้นมาเก้าเหรียญอ่ะถือว่าเลิศไหมเลิศ แต่ค่าใช้จ่ายมีไหมรอบด้านนะสำหรับชาวราศีนี้ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์อาจารย์ว่าไปแล้วแล้วท่านใด ที่จะต้องทำธุรกิจหรือว่ามีโครงสร้างงาน เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับข้อมูลที่ไปโยงเกี่ยวกับกฎหมาย ต้องบอกว่าขอให้ชาวราศีนี้ ดูให้ละเอียดถ้าเราไม่รู้สิ่งใด ก็เพียงแต่ไปขอความช่วยเหลือจากคนที่มี ความรู้มากกว่าประสบการณ์มากกว่าอันนี้จะป้องกันให้เราไม่เสียเปรียบเขาเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎมีความเป็นไปได้มาก ที่จะพลาดเกี่ยวกับเรื่องของข้อสัญญาการถูกเอาเปรียบต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกคืออะไร ดูให้ละเอียดเอาให้ละเอียด แม้กระทั่งงานก่อสร้างในสัญญาบอกว่าทำให้เรียบร้อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วแต่สุดท้ายเป็นไง ขยะกองเบ้อเร่อเลยเฮียแต่ข้อสัญญาไม่ได้เขียนว่าจะทำความสะอาดให้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญ ลองไปสังเกตดูดีๆธนาคารโคตรพ่อโคตรแม่เฮียเยอะชิบหาย ยาวเป็นร้อยบรรทัด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความรู้อ่านแล้วมันเหนื่อย ก็หาคนที่เขามีความชำนาญ นะระวังจะถูกเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องของการ การเงินนะแล้วถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรขนาดใหญ่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการก่อการสร้างหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องจักรอุตสาหกรรมนะอันนี้อาจารย์เตือนไว้ให้ระวังแบบนี้ ส่วนในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่ขายในช่วงนี้ก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะถ้าท่านใดจะต้องเดินทาง หรือจะต้องติดต่อกับ คนต่างประเทศหรือว่าคนต่างจังหวัดในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎ มีเกณฑ์เป็นอย่างมากที่จะต้องขยับขยาย ตัวเองนะบางท่านอาจจะต้องมีอะไร ใต้โต๊ะ ตื่นแต่เช้าเลยเพื่ออะไรจะไปเอาวัตถุดิบที่ดีที่สุดยัดให้แม่ค้าไปยี่สิบบาท เพื่อจะได้วัตถุดิบที่ดีที่สุดเอามาให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นจะมีเรื่องเหล่านี้ ถามว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่าการไปคนแรกดีเสมอ ไม่คนแรกก็คนสุดท้ายคนสุดท้ายจะได้ของเซลล์ สำหรับคนที่ตาถึงก็จะมองเห็นของดีอะว่ากันแบบนี้หรือบางท่านอาจจะนำในเรื่องของ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
เครื่องไม้เครื่องมือมือสองอ่าของเก่าของเก็บอะไรพวกเนี้ยเสื้อผ้ามือสองเครื่องใช้ถ้วยถังกะละมังหม้อรถมือสองต่างๆถามว่าดีไหม ดี นะแต่อย่างที่อาจารย์บอกบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตลาดตอนนี้มันแหม เศรษฐกิจมันไม่โอเคว่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีของก็จะ ต้องเลต้องลดราคากัน แต่พอถึงจังหวะที่เศรษฐกิจดีทุกอย่างก็จะกระชุ่มกระชวยอ่ะอาจารย์ว่ากันเช่นนี้แล้วในเรื่องของสุขภาพขึ้นมาไพ่เจ็ดเหรียญนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ถ้าไม่ตัวเองก็อาจจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องที่จะต้องเสียเงินเสียทอง ไปกับการดูแลรักษาคนที่เรารัก หรือหมายความว่าเป็นเรื่องของตัวเองส่วนในเรื่องของความรัก คนที่โสดอยู่ล่ะอย่างที่อาจารย์บอกมีเกณฑ์การตัดสินใจ จะเอาไอ้ด่างดีหรือจะเอาไอ้คาเมลอนดี จะเอาไอ้แอนโตนิโอหรือจะเอาไอ้เด่นดี เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเรื่องความรักอาจจะรู้สึกว่ามันฟุ้งซ่านไปหมด พี่ก็โอเคนะแต่น้องนี่แม่งก็ขาวชิบหายเลยอาจารย์ นะหนูสุดท้ายแล้วหนู หนูไม่รู้จะทำไงดี ถ้าหนูฟาดสองคนละอาจารย์มันจะผิดจริยธรรมหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักอาจารย์บอกเลยว่ามีการ ต้องใช้พลังงานอย่างมากในการตัดสินใจว่าจะ เอา A หรือ B ดีไอ้ด่างหรือว่าคาเมลอน นะแล้วส่วนใหญ่แล้วเรื่องของความรักอาจารย์บอกเลยที่มีปัญหากันจัดๆเป็นเรื่องของทัศนคติ ภาพแรกที่เห็นมันดึงดูดอยู่แล้วโอ้โหอาจารย์ไอ้เหี้ยองค์ชาติแม่งใหญ่ถึงกระเป๋าล่างเลยนะอาจารย์ แล้วหนูเห็นของพวกเนี้ยทีไรไม่รู้หนูเนี่ยจิตใจแม่งตะ มัน ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอาจารย์มันเห็นของแต่หลังจากที่ได้คุยกันในเรื่องของรายละเอียด เรื่องของพื้นฐานจิตใจเรื่องของทัศนคติ บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตีห่าง ออกห่างขึ้นหรือชาวราศีกรกฎอาจจะมีการเฟด นะหรือค่อยๆเงียบไปโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้ว มันเข้ามาปี้กูเสร็จแล้วมันจะเอากูต่อหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพสตรีเพราะฉะนั้น เนื้อหนังมังสาหรือว่า first impression ส่วนหนึ่ง ส่วนในเรื่องของจริตเป็นเรื่องความหอมแล้วจะกันแล้วโอเคไหม ของลึกของลับมันโอเคไหมมันมีความสะอาดสะอ้านหรือเปล่า หรือว่าก้มต่ำแล้วยี่หำมันโคตรเหม็นเลยอันนี้ก็เตรียมตัวนะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆเสื้อผ้าหน้าผมรายละเอียดภายในมีความสำคัญ แล้วที่สำคัญมากไปกว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องของจิตใจ อาจารย์ว่าแบบนี้ส่วนในเรื่องของ จริงๆหมอ หลายๆคนบอกว่าไม่ให้ทำแบบนี้นะขยี้ตาอย่างเงี้ยแต่แม่งคัน มันคัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ไพ่สรุปเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะสรุปให้อีกสองใบเอาเป็นว่าอาจารย์ได้ไปค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกสำหรับชาวราศีกรกฎ จะไปงานพิเศษต่างๆงานที่มีความสำคัญ จะเป็นการ ติดต่อในเรื่องของแลกเปลี่ยน connection เป็นเรื่องของการปิดงานปิด job ต่างๆชาวราศีกรกฎเหมาะมากที่จะใช้สีในโทนสว่างหรือว่าพาสเทล อาจารย์เทพตำราร้อยปีมันมีคำว่าพาสเทลเหรอวะ สีขาวนวลๆนะถ้าเป็นอัญมณี มุกสีขาวดี นะสีมุกมุกสีนวลนวลพวกนี้ดีหรือว่าเป็นสีรถก็อย่าเอาเป็นดำปีหรือว่าขาวจุขอให้มีความนวลอยู่ส่วนในเรื่องสุขภาพชาวราศีกรกฎให้ระวังเรื่องของเกี่ยวกับบริเวณทรวงอก นะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมโรคหัวใจหรือว่าน้ำเหลือง เรื่องของการเดินผิดปกติของโลหิตต่างๆอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้ อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางลำคอด้วยเสมหะเยอะนะไอก็แก๊กก็แก๊กเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุป ส่วนดวงดาวประจำชีวิตชาวราศีกรกฎก็ได้แก่ดวงจันทร์นะหมายเลขสองเพราะฉะนั้นหมายเลขสองจะมีความใกล้ชิดกับชาวราศีกรกฎค่อนข้างมาก หรือว่าหมายเลขอะไรก็แล้วแต่ผลรวมแล้วได้สอง หนึ่งหนึ่งได้ไหมอาจารย์สอง สองศูนย์ได้ไหมได้ นะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวอาจารย์ขอสองใบ ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะ ระวังเรื่องของอะไร ระวังเรื่องของความคิดระวังเรื่องของ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะประเดประดังเข้ามาชาวราศีกรกฎนะเอาเป็นว่าแบบนี้นะไพ่ตึกถล่มแต่ไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าถ้าเรา ไม่ทำอะไรก็อาจจะเกิดความซวยแต่ถ้าไพ่สัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วอาจารย์ให้ไปแก้เคล็ดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไปทำบุญ เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตสัตว์ต่างๆไปให้ข้าวหมาข้าวแมวข้างทางอันนี้ดีสำหรับเก้าดาบ สำหรับไพ่ตึกถล่ม หรือว่าหอคอยบาเบลก็หมายความว่าขอให้ชาวราศีกรกฎ สังเกตบ้านช่องตัวเองว่ามันมีอะไรควรจะปรับปรุงหรือเปล่า แก้แล้วดีไหมแก้แล้วดีสิแล้วไม่ดีได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีกรกฎดูแลในเรื่องของอะไรจัดข้าวจัดของจัดบ้านใหม่จะทำให้เกิดโชคลาภเข้ามาในบ้านเราแล้วจำไว้นะ น้ำคือโชคลาภ แสงคือโชคลาภจำไว้แค่นี้พอนะโลกของเราใบนี้หยินกับหยางจำไว้แค่นี้เพราะฉะนั้น จะเป็นเรื่องของชีวิตก็มีทั้งมุมสว่างมีทั้งมุมมืดธุรกิจก็เช่นเดียวกัน ไม่มีสว่างก็ไม่มีมืด ไม่มีผู้หญิงก็ไม่มีผู้ชายถึงแม้ว่ามันจะบันจะตะบันตูดกันอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีเพศเหล่านี้ห้อยออกมา หรือว่าแปะออกมา จงใช้ชีวิตในรูปแบบที่สมดุลให้ได้โกรธได้ไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ควรจะเจือจางไปแล้วก็หา ช่องสว่างให้เจอ ไม่ว่าจะเกิดจากการ ไปท่องเที่ยวเกิดจากการไปออกกำลังกายเกิดจากการทำกิจกรรมทำให้เราเจอแสงสว่างมากขึ้น อ้าวหลังจากนี้อาจารย์จะขายของแล้ว ใครไม่ชอบเรื่องของการขายก็ไปดูรายการอื่น ไม่ขายไม่ได้ไม่ขายไม่มีแดกที่ละขา ก่อนที่จะไปเรื่องของกระเป๋าเหรียญดวงพิชัยสงครามมหาเศรษฐีท่านใดสนใจอยากจะบูชา เราจะใส่ในเรื่องของตัวเลข ดวงของเราเข้าไปในเหรียญนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทช่วยในเรื่องของอะไรไม่ต้องแก้ดวงต่อไป ฮะจะปีชงปีชังช่างแม่งไม่ต้องไปสนใจเหรียญนี้เอาอยู่ เสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภให้ด้วยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในราคานี้เราจะได้ทำบุญส่วนหนึ่งจะเอาไปช่วยในเรื่องของ เอ่อน้องๆนะช่วยหลวงพี่ที่ถ้ำเขาตะโกวัดถ้ำเขาตะโกจังหวัดลพบุรีอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้าต่อเลยสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าตังค์นี่เผลอไม่ได้เลยวะลูกแม่งเล่นเละหมดเลยไอ้เหี้ย เผลอแบบเนี้ยลอยมาลอยมาแล้วกูจะขายยังไงวะอาจารย์ว่าอาจารย์เก็บดีแล้วนะ เอาเป็นว่าท่านใดนี่คือกระเป๋าสตางค์มหาเฮง กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์สั่งรวย นะว่ากันเช่นนี้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรวยถ้าอยากรวยให้เปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ก่อนเลย ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิกส่วนรุ่นพรีเมียมสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าเรียกทรัพย์ร้อยโล ร้อยกิโลอยู่ไกลแค่ไหนก็จะดึงดูดทรัพย์เข้ามาด้านในทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับรุ่นพรีเมียม รับประกันการตัดเย็บทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกผ่านพิธีปลุกเสกทุกใบใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร มันไม่ต่างอะไร กับที่เราไปขอพรแล้วทำให้เรารู้สึกดีเช่นเดียวกันกระเป๋าสตางค์ก็จะใส่มนต์ขลังที่มีความเป็นมงคลเข้ามาในกระเป๋าสตางค์แล้วเป็นงานมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นงาน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างอะไรกับกระเป๋าราคาหลักแสนหลักล้าน นะ ถ้าอยากรวยให้เปลี่ยนกระเป๋า เพราะกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเปรียบเสมือนที่อยู่ของเงินเอาไว้คอยเรียกทรัพย์ เอาไว้คอยเรียกทรัพย์ อย่าลืมว่ากระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดีจำกฎไว้แค่นี้ อาจารย์แล้วราคาถูกไม่ได้เหรอถ้าถูกแล้วรวย ไม่มีทางซื้อหวยบาทเดียวถูกขึ้นมาได้ไงก็ได้เท่านั้นเพราะนั้นมันมีเหตุและผลของมันอยู่ แล้วอย่าลืมเรื่องของกฎคูณสองร้อยเท่าหมายความว่าราคาของกระเป๋าคูณตัวเลขสองร้อยนั่นคือรายได้ที่เราจะได้ต่อปีหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนทัศนคติของอาจารย์ไปโดยสิ้นเชิง ก่อนหน้านี้ก็อยากจะบอกว่าชีวิตของอาจารย์เนี่ย บางครั้งก็อาจจะหมายความว่าน้ำเน่า อาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ได้มีความสภาพที่มันพร้อม อาจารย์ก็เป็นหนึ่งคนที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรน ขณะที่เราเกิดวิกฤตมันจะมีความคิดบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันต้องทำว่ะ ถ้าย้อนไปในตอนสมัยที่อาจารย์เรียนโรงเรียน นะ สมัยมัธยมเนี่ย ถ้าแม่เลี้ยงไม่ให้ตังค์พ่อไม่ให้ตังค์ก็ต้องเดินไปโรงเรียนแล้วไปทำไง ขอข้าวเพื่อนกินขอสอยหน่อย แล้วสุดท้ายการดิ้นรนของอาจารย์ก็รู้ว่าเฮ้ยการเป็นนักกีฬาโรงเรียนมันได้เบี้ยเลี้ยง ก็เลยตัดสินใจไปเป็นนักกีฬาโดยที่ไม่ได้มองว่าฉันจะต้องเป็นนักกีฬาที่เก่งแต่สิ่งที่ได้คืออะไรมองแต่เรื่องของเงิน อ่ะถามว่าวันละหกบาทสมัยก่อนเยอะไหมเยอะนะ กับคนที่ไม่มีสตังค์อาจารย์ก็ใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ มันจะมีวิธีการหาเงินนะถ้าย้อนรอยกลับไปสมัยตอนที่อาจารย์เป็นละอ่อนคือเด็กๆเนี่ย สมัยนั้นพศสองพันห้าร้อยสิบแปดอาจารย์เริ่มเริ่มกำเนิดเกิดขึ้นมามองตาดูโลกใบใหม่เอี่ยมสำหรับอาจารย์คำถามมันเต็มไปหมดในช่วงที่เราเริ่มมี ความรู้เริ่มฟังภาษาไทยออก หลังจากที่อาจารย์ได้กำเนิดเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลหญิง จากท้องของเสด็จแม่ โอ้โหนี่คือการมีลูกนี่คือสีสันนะมันจะมีการทะเลาะมันจะมีการด่ากันแล้วมันก็กลับมาเล่นกันสมัยนั้นอาจารย์ก็อายุประมาณสักไม่เท่าไหร่ยังไม่ค่อยรู้รู้อะไรเท่าไหร่ พ่อกับแม่ก็ไปกันคนละทางแล้วอาจารย์ก็ต้องไปอยู่กับยายที่ อรัญญประเทศแต่จริงๆต้นตระกูลของยายทวดเนี่ย ทางสายยายเนี่ยเป็นคนโคราชเป็นคนโคราชบ้านเอ๋งแต่ส่วนตาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนในกรุง อยู่แถวไปรษณีย์กลางแถวเอเชียทิกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีที่มีทางอยู่ตรงวัดหลวงพ่อโสธรมีครบหมดสุดท้าย ตาก็ไปติดผู้หญิง ติดหญิงแล้วยังไงตังค์แม่งก็หมดขายหมดเลยสุดท้ายก็ จากเคยมีบ้านเช่าให้เขาเช่า มันกลับตาลปัตรเป็นว่าต้องมาเช่าบ้านอยู่นะชีวิตมันเป็นอย่างนี้แล้วอาจารย์เนี่ยก็ไปอยู่กับยายที่อรัญ สมัยนั้นบอกเลยว่าเขมรยังต่อสู้กันอย่างหนักเขมรแดงเขมรสามฝ่ายบางครั้ง มันก็มีลูกระเบิดแม่งหลงเข้ามาในแถวโรงเรียนโรงเรียนบ้านท่าข้าม เด็กๆคุณครูก็ต้องวิ่งเข้าไปหลบในหลุมหลบภัย แล้วสิ่งที่เห็นติดตาจนถึงทุกวันนี้ก็คือชายชุดเขียว รถถังเห็นทุกเกือบทุกวัน รถหุ้มเกราะเกือบทุกวัน เพราะฉะนั้นความผูกพันสำหรับอาจารย์มันก็จะไม่เหมือนนักการเมืองรุ่นใหม่ เพราะคนที่มาปกปักรักษาเราคือชายชุดเขียว แม้กระทั่งสมัยนี้ที่เกิดน้ำท่วมก็มันรูปแบบเดิมเหมือนเดิม ทหารเข้ามาก่อนเพื่อน นะ นี่มันก็กลายเป็นว่าอาจารย์มองทัศนคติในการมองแผ่นดินนี้ในรูปแบบนี้ส่วนไอ้พ่อแม่ที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่รวยก็ส่งลูกไปเรียนที่ต่างประเทศ ประสบการณ์มันก็ไม่เหมือนเรา การมองประเทศก็คนในรูปแบบความรู้สึกกตัญญูก็คนละรูปแบบ ถามว่าใครผิดใครถูกเขาก็ไม่ได้ผิด ประสบการณ์ไม่ได้เหมือนอาจารย์นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงมีความผูกพันกับพระเจ้าอยู่หัว ถึงมีความผูกพันกับกองทัพทหารชุดเขียว ก็มันเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ได้ผิดเพราะสิ่งแวดล้อมทำให้เขาต้องคิดแบบนี้ตัดสินแผ่นดินนี้ในรูปแบบนี้อาจารย์ก็คิดในคนละรูปแบบ เพราะฉะนั้นการเมืองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะซ้ายสุดหรือว่าขวาสุดสุดท้ายจะมาจบอยู่ตรงกลางมันจะวิ่งมาบรรจบกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระเป๋าสตางค์วะอาจารย์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับรุ่นพรีเมียมอ่ะแล้วก็ฝากไว้หนึ่งรุ่นสำหรับรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์ถือไปเถอะ ให้แม่งโคตรพ่อโคตรแม่แบรนด์เนมก็สู้หัวใจไม่ได้อาจารย์บอกเลยว่านายช่างเป็นวิศวกรที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะแล้วชอบในเรื่องของงานหนังมากๆมาเย็บให้พวกเราใช้ใช้กันยาวรับประกันตลอดชีวิตการใช้งาน สำหรับการเย็บแล้วก็เรื่องของซิปอ่ะเดี๋ยวโฆษณาให้กับลูกศิษย์หน่อยไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับการโฆษณาร้านบูไทยสาขาเยอรมนี รับสมัครพนักงานนวดโทรหาคุณเล็กถามรายละเอียดตามนี้ นะเสียงอาจจะดังหน่อยแต่ชัดเจนไม่ต้องแปล ไปถามรายละเอียดกันเองอาจารย์จะไปไวๆมะขามแม่แดนของดีเมืองเพชรบูรณ์ นะ ทริปเปิลพอยต์ การท่องเที่ยวนะอาจารย์ก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรอ่านไม่ออก ส่วนท่านใดอยากจะทำตาสองชั้นก็ ปรึกษาฟรีกับแพทย์หญิงทิติการนะโทรไปเลย แพทย์หญิงหนูเป็นแบบนี้หนูอยากจะได้ผัวเนี่ยหนูต้องทำตาทรงไหนโทรไปหาโทรไปหาคุณหมอนะแล้วก็มิสเตอร์มิสเตอร์ตั้ม นวมินทร์เจ็ดสิบสี่แยกหนึ่งถึงเก้าฟื้นฟูรถภายในอยากจะสปารถขัดรถทำเรื่องของบงของเบาะไปเลยอาจารย์กล้าพูดเลยบริการดีมากแล้วก็ไม่เอาเปรียบเพราะอาจารย์ทำมาแล้ว มีอะไรอีกวะ สตาชาบูหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทนะจรัญสนิทวงหกสิบไปกินเถอะอร่อยนี่ก็กินมาแล้วนะส่วนท่านใดอยากจะทำธุรกิจอยากจะมีป้ายสวยๆเกรดอย่างดีคุณภาพระดับประเทศก็ร้านชมรัฐทำโฆษณาติดต่อกันเองเลยลูกศิษย์ลูกหาทำธุรกิจอย่าเอาเปรียบกันให้ได้ให้นะเพื่อให้เพื่อนเรามีกิจการดีขึ้นพอแม่งขยายสาขาเดี๋ยวเราเขามาสนับสนุนเราเองเดี๋ยวไอ้ไข่ก่อน สามตัวไอ้ไข่เหมือนเดิม โอ้ย ใกล้หน้าหนาวและเอ้ยไม่ใกล้และเข้าหน้าหนาวแล้วแต่หนาวชิบหายเลย ตากผ้าเนี่ยแป๊บเดียวแห้งเลยหนาวมาก จะต้องขออภัยในความไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่สำหรับ การแงะไอ้ไข่นะคะที่รักขา เก้าสองหกเอ้ยใช่วะ เก้าสองหกจากไอ้เจ้าไข่แล้วก็ทิ้งท้ายไว้กับโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการ ตามเบอร์บัญชีนี้ชื่ออาจารย์ นามสกุลอาจารย์ถ้าผิดพลาดประการใด เรียกตำรวจมาจับอาจารย์เลยถ้าอาจารย์คอร์รัปชันนะตามเบอร์นี้เลยจะนำไปซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องเราแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์จะดึงเงินส่วนหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปให้กับ วัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรี นะช่วยหลวงพี่หน่อยเพราะว่าพอเห็นเด็กๆน้องๆเราก็คิดถึงตัวเองในสมัยก่อน รองเท้าแม่งก็ไม่มีจะใส่ไปโรงเรียน ข้าวปลาอาหารก็ลำบากยากเข็นนะเพราะฉะนั้น ตามนี้ที่รักขา